Yes, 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 yes.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมคิวเองนะครับ วันนี้ เราไม่ได้มาเล่นเนื้อเรื่องกันนะครับ แต่ว่าจะมาทำสิ่งที่เคยรับปากไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ <laughs> ขออภัยที่นานขนาดนี้นะครับ ก็คือเราจะมาล่าสัตว์ ระดับ Legendary นะครับ ซึ่งเป็นเสือดำนั่นเอง เหตุผลที่ขี้เกียจทำหรือว่า <laughs> ไม่ทำสักที มันเป็นเพราะว่ามันต้องผ่าน Challenger ทั้งหมด 10 Challenge นะครับ ซึ่งมันทำยากมาก มันก็เลยทำให้ขี้เกียจที่จะทำนะครับ มันก็คือ Challenger Master Hunter นั่นแหละครับ มันมีทั้งหมด 10 ขั้นตอน มัน ทำยากมาก แต่มันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอก ถ้าเรารู้วิธี เพราะฉะนั้นผมจะมา บอกโดยละเอียดนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมที่ต้องการจะผ่านสามารถผ่านได้โดยง่ายนะครับ โอเค ไปดูรายละเอียดกันเลย ต่อมาครับจะเป็นคำแนะนำนะครับ ซึ่งก็คือเราต้องซื้อปืนล่าสัตว์ไว้ด้วยนะครับ ก็คือ Vermin Rifle Carbine Rifle Repeater Rifle หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสำหรับ ใช้ล่าสัตว์นะครับ เพราะทุกครั้งที่เราไปส่องพวกสัตว์ต่างๆอ่ะ มันจะบอกนะครับว่าต้องใช้ปืนอะไรถึงจะได้ 3 ดาว ถ้าเกิดไม่ได้ 3 ดาว เราก็จะไม่ผ่าน quest หรือ challenge นะครับ challenge มันมี challenge หลาย challenge เลยที่ต้องล่าสัตว์ให้ได้ 3 ดาว แล่เนื้อให้ได้ 3 ดาว ซึ่งถ้าเราไม่มีปืนแม่งโคตรลำบากเลยต้องวิ่งไปหาสัตว์ที่มันแบบก็คือตามปืนที่เรามีอ่ะ ผมมีแค่ตอนแรกผมไปล่าผมมีแค่ vermin กับ ธนู แม่งโคตรลำบากเลยต้องวิ่งหาพวกสัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ล่าไม่ได้เลยผมไม่มีไรเฟิลเพราะฉะนั้นจะขอแนะนำไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้สะดวกสบายแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ไม่งั้นจะเหมือนผมอะ2-3 วันอะกว่าจะเสร็จอะ ก็ประมาณนี้ครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า Master Hunter Challenger อันแรกนะครับ ก็คือ แล่หนังกวาง ยิงยังไงก็ได้ครับ ยิงไปเถอะ กี่ดาวก็ได้ แล้วก็ทำการแล่หนังมันมา 3 ตัวนะครับ แค่นี้ก็จะผ่าน Challenge อันแรกแล้ว เรียบร้อย Master Hunter ขั้นแรกสำหรับสถานที่ที่จะแนะนำนะครับ ก็เป็นที่ไหนก็ได้นะครับ กวางมันอยู่แทบทุกที่อยู่แล้ว เป็นแถวใกล้ๆกับแคมป์แรกของเราก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแถววาเลนไทน์ก็ได้ มีเหมือนกัน มีทุกที่นะฮะ คิดว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่อาจจะผ่านแล้วก็ได้ครับเพราะกวางมันก็เป็นส่วนแรกๆที่เราจะล่าเลย Challenge ที่ 2 นะครับ เป็นล่ากระต่าย 3 ตัวต้องเป็น Perfect ด้วยหรือ 3 ดาวนั่นเอง แนะนำเป็นแถว Heartland นะครับ ตรงตัว N หรือเป็นตรงแถวตระกูลเบสเวดก็ได้นะครับ กระต่ายมันเยอะอยู่ เอาจริงมันก็มีทุกที่แหละฮะแต่ว่ามัน 3 ดาวมันมีค่อนข้างน้อยนะครับ หายากอยู่พอสมควร ส่วนใหญ่จะเป็น 2 ดาว เฮ้ย 3 ดาว นั่นไง แม่งหายากชิบหายมันกันมาเนี่ย แม่ง ลึกมากมึงไปดิ แม่งกว่าจะได้ค่อนข้างยากเลยนะครับ มันมีเยอะแหละแต่ส่วนใหญ่แม่งชอบเป็น2ดาวนะครับ โอเคแล้วก็ฉุดกระชากลากถูนางจะทุย ดึงหนังมันออกมา ในที่สุดก็ผ่านสักที ปกติเขาจะใช้เวลาไม่นานกันหรอกครับแต่ผมใช้เวลา2ชั่วโมงแม่งมันนานอ่ะมันหายากอ่ะ challenge ที่3ครับส่องกล้อง ส่องตัวอะไรก็ได้ที่มันไม่ซ้ำกัน10ตัวนะครับ เริ่มจากกดตัว Q และกด track แค่นี้ก็เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จภารกิจนะครับทำทั้งหมด10ตัวและห้ามซ้ำกันแค่นั้นเองใช้เวลาไม่นานครับไปตรงที่มันมีสัตว์เยอะๆแค่นั้นก็พอ หลายๆพันแค่นั้นแหละ challenge ที่4ครับ ขณะที่ล่าสัตว์เราต้องกด call เรียกมันด้วยนะครับเพื่อให้มันหันหน้ามา เป็นจำนวน5ครั้งนะครับแล้วก็ต้องได้3ดาวด้วยนะก็ค่อนข้างยากนิดนึงถ้าเราใจร้อนอ่ะ ต้องค่อยๆใจเย็นนะถ้าวิ่งใส่ก็จะเป็นแบบผมนะใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นอย่ารีบนะครับค่อยๆ ใช้อะไรใช้ vermin สวย เจอละ นี่ครับผมขั้นตอนไอ้เวได้มันหนีไปก่อน อุ้ยตายชิบหายแล้วโดนฉกเลยชิบหาย ตัวนั้นใช่ไหม เอานะ วันเดือน กูเรียกนะ แต่ว่าไม่เรียก นั่นแหละครับเป็นเพราะว่าผมไม่มีไรเฟิลนะครับผมมีแต่ vermin rifle เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาเรียกสัตว์เล็กแบบนี้ถ้าเกิดเรามีปืนที่ครบครันเราก็สามารถล่าอะไรก็ได้นะก็แค่เล็งแล้วกดตัว R มันก็จะเรียกแล้วเราก็ยิงหัวมันแค่นั้นเองก็ผ่านแล้วคงไม่ใช้เวลานานขนาดนี้หรอกถ้ามีปืนอ่ะ ย่าได้ครับผมขึ้น2ละ โอเคครับทำแบบนี้ให้ครบ5รอบนะครับ แม่งเอ้ยกว่าจะได้แต่ละทีเหนื่อยชิบหาย challenge ที่5นะครับล่าหนังหมี3ตัวไม่จำเป็นต้องเป็น3ดาวก็ได้นะครับล่าหมีอะไรก็ได้ แล้วก็ลอกหนังมันออกมานะครับ ตำแหน่งที่แนะนำก็คืออยู่ทางขอบซ้ายของ map นะครับหรือ Grizzly Waste อยู่แถวๆ War Age Station นะครับโอเคครับมาถึงแล้ว น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับแต่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเพิ่งจะถึงเอง โอ้โหมึงรีบเนาะ โอเคครับเอาอะไรยิงมันก็ได้รีบยิงเลยครับก่อนที่จะตายหากันตอนนี้ เอาเป็นลูกซองแล้วกัน Red Eye ไปเลยครับรัวๆไปเลยไม่ต้องสนใจเอามันให้ตาย เรียบร้อยแค่นี้แหละครับ ไม่ยากนะสำหรับการล่าหมี3ตัว แต่แค่หมีมันเกิดไม่ค่อยเยอะนะครับ มันต้องตามหาตำแหน่ง spawn ของมันให้แน่นอน นี่นะครับ อยู่ตรงรูปเลย เดินมาก็เจอเลย อันนี้ค่อนข้างจะง่ายนะ พิมพ์หาใน Google เอาก็ได้ครับว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนบ้าง หมีมันมีเยอะนะครับไม่ต้องห่วง แล้วก็อย่าลืมแล่เนื้อด้วย ถ้าไม่แล่ก็ชิบหายนะฮะ <laughs> ก็มีเท่านี้แหละครับ แค่3ตัวง่ายๆ เดี๋ยวเราไปทำ challenge ต่อไปกันดีกว่า challenge ที่ 6 ก็คือการล่าเสือคูก้านั่นเอง ผมขอ <laughs> เตือนไว้ก่อนเลยว่าใช้เวลานานมากนะ เพราะว่าอัตราการเกิดของคูก้ามันมีต่ำมากๆ แล้วมันก็หายากมากๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอให้เตรียมตัวให้ดีนะครับ ระวังให้ดีเพราะว่ามัน one shot kill เราได้นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าประมาทนะครับ เจอมันก็รีบยิงมันให้ตายซะ ไม่ต้องสนใจครับ ถ้ายิงเป็นไปได้ก็ยิงให้โดนหัวทีเดียวเลยนะครับ มันก็จะได้3ดาวด้วย ตำแหน่งก็คืออยู่ที่ Big Valley นะครับ หรือใกล้ๆกับสตรอเบอรี่นะครับ ฝั่ง West ขอบซ้ายของ map ตรงนี้มันจะหาง่ายสุดแล้ว ถ้าเป็นตรงอื่นอ่ะเราต้องผ่านเนื้อเรื่องหลักให้จบก่อนนะครับ มันจะอยู่ฝั่งข้างล่างของ map เพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่เล่นแรกๆแบบผมก็ต้อง ทนมาอยู่กับตรงนี้นะฮะ อย่าลืมแล่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันให้ยิงธนู 5 ครั้ง แล่ 5 ครั้งนะครับ ยากอยู่พอสมควร ผมใช้เวลา 2 วันแค่เฉพาะ challenge นี้นะ ถ้าใครดวงดีก็ชั่วโมงนึงก็อาจจะเจอ เพราะว่ามันจะสุ่มเกิด แต่ถ้าใครโชคร้ายอย่างผมก็ 2 วันเต็มครับ challenge ที่ 7 นะครับก็คือ ล่าสัตว์โดยใช้เหยื่อล่อทั้ง2แบบนะครับ ตำแหน่งที่แนะนำก็คือตรงที่เราล่ากระต่ายตรง Heartland ใกล้ๆกับวาเลนไทน์นะครับ เริ่มที่ เอาเป็นสัตว์กินเนื้อก่อน สัตว์กินพืชก่อน โอเค ทีนี้ก็รอครับ ขึ้นไปรอข้างบน มาแล้วเหยื่อของเรา แหมมาไวซะด้วย ระวังว่าตรงไหนวะ มันกินแล้วเหรอ ใช่เหรอ ยิงแม่งเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ ได้ละ ทำแบบนี้เหมือนกัน2รอบนะครับ ก็คือ ทั้งสัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อนะครับ แถวนี้จะมี American fox อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก็มาล่าแถวนี้จะสบายกว่า แป๊บเดียวเอง ไปวางจุดหนึ่งแล้วอีกจุดหนึ่งก็วางอีกจุดหนึ่งแล้วก็ยิงแม่งทั้ง2จุดก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวก แป๊บเดียวเอง quest นี้ Challenge ที่ 8 นะครับ จับปลา 3 ตัวโดยที่ไม่ต้องใช้เบ็ดตกปลานะครับ แนะนำเป็นตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มันมีน้ำอ่ะ แล้วพอเราไปถึงเราก็ใช้วิธีโดยการเอาปืนยิง หรือใช้ระเบิดเอาก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกทั้ง2แบบเลยแล้วกัน แล้วก็ตำแหน่งด้วย นี่ครับ พอถึงที่ก็ใช้ระเบิดปาแม่งเลย มันเป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับ คนที่ เล่นตัวละครหลักอยู่โดยที่เนื้อเรื่องยังไม่จบนะครับ แต่พอเราเล่น เนื้อเรื่องจบเราจะเปลี่ยนตัวละครใช่ไหมเราก็จะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครอีกตัวหนึ่งมันว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ ตัวนี้มันว่ายน้ำเป็น เพราะฉะนั้นก็ใช้ระเบิดได้ ปาระเบิดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ เดินลงไปเก็บเลย ง่ายๆนะครับ วิธีนี้ ส่วนวิธีต่อไปคือวิธีสำหรับ คนที่เล่นเนื้อเรื่องหลักจบแล้วนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จะ ลำบากหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ลำบากขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูสำหรับยิงปืนนะครับ ตำแหน่งที่แนะนำก็คือลำธารแถวๆตัว N นะครับ ใต้วาเลนไทน์ตรงนี้เลย ตามมานะครับ พอมาถึงก็เดินหาเลยครับว่าตรงไหนมีปลาตัวเล็กๆ พอเดินเข้าไปใกล้เราก็ใช้ Dead Eye ยิงได้เลยนะครับ เอาให้ครบ3ตัวนะ ยิงไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปเก็บได้เลย เก็บสิวะ เอาเก็บดิ เก็บสิ โอเค ครบ Master Hunter Challenge อันที่ 8 Clear Challenge ที่ 9 นะครับ ล่าตัว Possum ขณะที่แกล้งตายนะครับ ตำแหน่งที่แนะนำก็คือ Rick Station นะครับ ใกล้ๆกับ Strawberry อยู่ใกล้ๆกับแถวๆรถไฟเลย
There we go.
พอมาถึงก็ แนะนำให้นอนก่อนนะครับ นอนตั้งแคมป์เพื่อที่ว่าเราจะได้ล่ามาในช่วงเย็นๆนะครับ แนะนำเป็นช่วงเย็น เพราะว่าช่วงเย็นไอตัว possum มันจะเยอะ นั่นแหละ คือที่จะซื้อ <laughs> ขี่ม้าเดินหาช่วงเย็นๆได้ตามสะดวกเลยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เวลาเจอเราแล้วมันจะแกล้งตาย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบนะไม่จำเป็นต้องช้า ไม่จำเป็นต้องแอบ วิ่งเดินดูได้เลย ใช้ Witcher Sense ในการตรวจเช็คด้วยก็ดี <laughs> Witcher Sense เห็นไหมมันเจอเราแล้วมันจะแกล้งตายเห็นไหมมันกวนส้นตีนไหมล่ะยิงทิ้งแม่งเลย แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับสำหรับตัว possum ก็น่าสงสารนิดนึงนะแต่ว่า <laughs> มันเป็นเกม เรียบร้อยต่อไปก็ challenge ที่ 10 เลยนะครับ มันจะเป็น challenge สำหรับล่าเสือ Legendary เลย
Come on, pal.
Challenge ที่ 10 challenge สุดท้ายนะครับ เป็น challenge ที่เราจะได้ล่าเสือดำหรือ Legendary แล้วครับ เป็นสัตว์ในตำนาน ตำแหน่งก็อยู่แถวๆบ้านตระกูลเบสเวดนะครับ อยู่ล่างๆของ map เลยใกล้ๆกับเซนต์เดนิสหรือโรสนะครับ ขี่ม้าไปเลยเพราะว่า มันจะไม่ขึ้นในแผนที่นะครับ เราไปหาข้อมูลเองหรือว่าเดินไปเจอก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะบอกเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นงมหามันก็เสียเวลาเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นไปตามที่ผมบอกเลยแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่เสียเวลา โอเค ไปกันเลย พอวิ่งมาใกล้ๆนะ มันจะขึ้นเตือนมุมซ้ายบนนะครับ พอเปิดแมปก็ดูเห็นไหม มันขึ้นละ ที่เหลือก็แค่เดินควานหาไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลย แล้วมันจะขึ้นรูปเครื่องหมายงงในแผนที่ครับ นั่นแหละ คือจุดที่เสือดำมันจะเกิด มันจะสปอนมาแถวๆนั้น พยายามเดินทั่วๆนะครับ แป๊บเดียวก็เจอ นี่ไง เจอละ เดี๋ยวเครื่องหมายงงมันก็ขึ้นเอง
We got a trail.
เอาละ เจอ
Got a good head start on me.
อึมาแล้ว แล้วก็ตามรอยไป ตามรอยอึ เหมือนเดิมครับ ดูแสงสีทองไว้อย่างเดียวพอ ไม่ต้องตามรอยไปหรอก ตามรอยแม่งเสียเวลา แต่ก็มี บางทีนะที่ต้องตามรอยสีทองอ่ะ
Must be a way off.
เพราะมันไม่เห็น เนี่ย อย่างนี้เห็นก็ไปเลย เฮ้ย ตกใจกูนึกว่าเจอแล้ว
Must be near.
อยู่ใกล้ๆ เอาล่ะ ทีนี้ไม่เจอละ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆไป ตามรอย ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เหตุผลที่มันต้องมาตอนกลางวัน เพราะว่าถ้ามาตอนกลางคืนเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะ ถ่ายรูปไม่สวยด้วย อุ้ย นั่นไง นั่นไง ถ้ากดกล้องถ่ายรูปตอนนี้ <laughs> จะฮาไหมเนี่ย เฮ้ยชิบหาย เฮ้ย โอ้ย มึงพุ่งมาแต่ไกลเลยนะเวน จะพุ่งนึกจะพุ่งก็พุ่ง ดีนะโดดหลบทัน แล่เนื้อให้เรียบร้อยนะครับ เอาล่างมันไปด้วยก็ดี เอาไปขายให้หมด ได้เงินเหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเมืองเซนนี่พอดีเลย เอาไปขายได้
Not bad hunt, huh, boy?
เรียบร้อย ทิ้งเลยเนื้อเก่าไม่สนใจ เนื้อเสือดำหายากกว่า ฮะ อยู่ใกล้ๆเมืองเซนนี่พอดีเลย ไปขายหนังสัตว์ให้เรียบร้อยนะครับ เอาตังค์แล้วก็ไปคราฟของด้วย อ้อ คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งจากผมนะครับ ไม่สิ มันคือคำเตือน สัตว์ Legendary มันมีเพียงตัวเดียวในทุกๆชนิดในเกมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เซฟเกม ความชิบหายมาเยือนแน่นอน มันจะเหมือนผมนี่แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าไม่เซฟเกม มันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นกรุณาเซฟเกม
Please help me.
ได้โปรดใครก็ได้ช่วยผมหน่อย
Hey, you.
เฮ้ยคุณ คุณนั่น แหละ
Gotta help me.
คุณต้องช่วยผมนะ แหมก็จะถึงมืออยู่แล้ว อ้าวว่ามา
Fellas broke into our place. I got away, but
มีคนเข้ามาในบ้านผม
they got my wife. Please, mister.
มันจับตัว ภรรยาผมไปได้โปรด
You gotta do something.
คุณต้องทำอะไรสักอย่าง
All right, where is she?
โอเค โอเค อยู่ ไหนล่ะ
It's a sack out in the swamp.
By the water.
อยู่แถวหนองน้ำ mark เหลืองนี่ใช่ไหม
Okay. Go on, see if you can find the law.
โอเค
I'll do what I can.
ไปหาตำรวจ เดี๋ยวฉันจะทำสิ่งที่ทำได้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาความช่วยเหลือเพิ่ม แหมเป็นฮีโร่นี่มันลำบากจริงๆ จริงๆ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุ่มนะครับ แล้วผมก็เคยเจอมารอบหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นผมพลาดวิ่งเข้าไปไม่ได้ดู แล้วก็โดนมันฆ่า ก็เลยโหลด save ใหม่ มันก็ยังไม่เจอเหตุการณ์นี้ พอตอนนี้มาเจอ เพราะฉะนั้นก็ FBI ไอ้เวน โอ๊ยตะ โอ้โห อะไรเนี่ย เนื้อ legendary เฮงซวยชิบหาย แล้วถ้าเกิดเราตายอ่ะ ของมันจะหายนะครับ ซวยไหมเนี่ย ดีนะเปิด auto save ไว้ ไม่รู้ auto save เมื่อไหร่เนี่ย ต้องลองโหลดดู ก็ยังชั่วครับ เนื้อสัตว์ยังอยู่ เสือดำกูยังไม่ไปไหน โอ้ยโล่ง จะร้องไห้ เล่นมาตั้ง2 วัน สูญหายไปกับตา อ๋อ มัน save ไว้ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ได้ mark เลยนี่หว่า แล้วไป นี่ครับ เราก็มา ที่ร้านขายสัตว์นะครับ
Right, let's see.
แล้วเราก็ขายหนังทั้งหมดไปเลยที่เราจะ craft นะครับ เน้นไปที่ Legendary ฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผม หลังจากที่เราขายไปแล้วเราก็กดมาเลือกดูซื้อชุดที่
A lot of folk want to apprentice under.
เราขายไปนะ ครับก็คือหนังที่เราขายไปนั่นแหละ
<laughs> I got no competition.
แปลกไหม
Why would I want some?
คือหนังกูก็เป็นคนหามา กูก็ขายให้มึง กูยังต้องมาซื้อหนังจากมึงอีก แปลกเนาะ กูส้นตีนจริงเลย นี่นะครับ 45 เหรียญ ผ้าคลุมลายเสือดำโคตรเท่
Sure. Looks like you have everything.
อย่างกับมาเฟีย หลังจากนั้นสิ่งที่ยังคงทำได้อีกก็คือมาที่ Friend นะครับ แล้วก็มา craft ของพวก Legendary นะครับ นี่ลูกตาของ Panther ก็คือตาของเสือดำนะครับ เป็น talisman เป็นเครื่องรางที่จะบวก status ให้กับเรานะครับสำหรับเสือดำมันให้ค่า status ก็คือลดการใช้ Dead Eye ลง 10%เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลการทำ Challenger Master Hunter ล่าสัตว์เสือดำ Legendary นะครับ ก็หมดลงแค่นี้แหละครับ แม่งโคตรเหนื่อยเลยทีเดียว มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของเกม Red Dead Redemption นะครับ มันก็สนุกดี ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ปกติแหละ
Hello again.
ก็เราเอาสนุกนี่ เนาะของตอบแทนมันก็ยังมีให้ดีกว่าไม่มีถูกปะล่ะ talisman มันก็ดีนะ ถ้าเกิดเราล่า Legendary ตัวอื่นๆ ก็สนุกเหมือนกันนะ มันก็ได้ของตอบแทนเหมือนกันเป็น talisman อะไรก็ว่าไป หมดแค่นี้แหละครับสำหรับการทำ Challenge Master Hunter ทั้ง 10 Challenge นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายและสวัสดีครับ บ๊ายบาย